กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็น รัศมีจันทร์ อี พี ที่ ห้าสิบสี่ ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ สันทรายที่ขนาบไป ตามชายฝั่งค่อนข้างเป็นแนวสูง ฉะนั้นเมื่อแลลงไป จึงเห็นแสงไฟระยิบระยับเป็นบางกลุ่มของที่ทำการและพลายน้ำเป็นระลอก ไกลออกไป มีดวงไฟสีเขียว แดง และเงาดำทะมึนเคลื่อนไปช้าๆ เรือลำนั้นคาน เข้ามาตามเวลา ถ้ามีพายุอาจจะต้องเข้าเทียบชายฝั่งสินะ คาน และป่านนี้บนเรือคงรู้แล้ว เพราะรายงานอากาศประจำถิ่นต้องส่งให้เรือทุกลำที่ผ่านในน่านน้ำ น่าแปลก อับดุลลาออกปากอย่างสงสัย ทำไมเขาไม่เทียบท่าของเรา อาจจะเป็นเพราะมีเรือจอดอยู่มาก เรือใหญ่เข้าไม่สะดวก หรือไม่ก็ เขาหาที่จอดเหมาะๆ คำสุดท้ายหายลงคอไปฉับพลัน ใช่แล้วเอชา น้ำเสียงนั้นแสดงความมีชัย เขาหาที่จอดเหมาะๆนั่นเอง เราลองไปดูกันสิ เผื่อจะมีอะไรน่าดูบ้าง พาหนะทั้งสองเลาะเลียบ โดยอาศัยเงามืดของสันทรายเป็นที่กำบัง และมีสัญญาณไฟ จากเรือลำใหญ่เป็นเครื่องหมาย ทว่าทันทีที่ใกล้เข้าไป สัญชาตญาณของผู้ที่คุ้นกับชีวิตทะเลทรายมานาน ทำให้เอชารั้งสายบังเหียน ของผู้เป็นนายโดยเร็ว หลบมาทางนี้ คาน อับดุลลาตลบพาหนะประจำตัวตามฝ่ายที่นำลิ้วไปโดยเร็ว ชั่วพัก บุคคลทั้งสองก็มายืนเคียงกันอยู่ระหว่างชะง่อนหินแคบๆ ในความเงียบเหงาและลมทะเลทราย ที่โชยมาปะทะทะเลเรื่อยๆนั้น ปราศจากสรรพสำเนียงใดๆ หากถึงกระนั้น องครักษ์คู่ใจ ก็ยังกระซิบว่า คงผ่านมาทางนี้แน่ คาน เราไปแอบดูก็ได้ คนทั้งสองโยนสายเชือกในมือไปคล้องพาดไว้กับต้นกระบองเพชรใกล้ๆ ก่อนที่จะคืบคลานขึ้นสู่ที่ชัน ไปนอนราบเคียงกันอยู่เหนือแผ่นหิน นานเท่านาน เสียงลมหายใจฟืดฟาดของอูฐหลายตัว ดังใกล้เข้ามา หากไม่มีเสียงกระพวน ไม่มีเสียงฝีเท้า มันปลดกระพวนออกหมดคาน แล้วเอาผ้าพันขาอูฐ ขบวนยาวเป็นเงาดำตะคุ่มตะคุ่ม เคลื่อนใกล้เข้ามา เงาของโลหะส่วนที่เป็นอาวุธวาววับ เสียงพูดสงบ นอกจากนานๆจะมีเสียงกระซิบสั่งงานกันเป็นทอดต่อๆไป มันจะไปไหนกัน คำตอบแสดงออกชัด โดยขบวนอันยาวเหยียด มุ่งตรงไปยังเรือลำใหญ่ ที่จะเบี่ยงเบนเข้าชิดฝั่งเขาทุกที มาทางนี้เอชา อับดุลลากลิ้งตัวลงมา ตามทางลาด มีองครักษ์คู่ใจตามมาติดๆ พวกมันมากันมาก เดือนก็มืด คงไม่รู้ว่าใครเป็นใคร เราจะเข้าไปกับมันด้วย อับดุลลาปลดผ้าพันเอว ฉีกเป็นสี่ชิ้น พันขาพาหนะ อีกฝ่ายรีบทำตาม โดยไม่ต้องรอซักถาม เราจะตัดทางไปดักคอยมันทางโน้น ชายหนุ่มชี้ไปเบื้องหน้า พลางกระซิบบอก คิดว่าคงทัน เราจะต่อท้ายขบวนหรือคาน ทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกเอชา เพราะคนท้ายขบวนมันย่อมรู้ดีว่าไม่มีคนตามมันมาอีก จู่ๆมีเราสมทบเข้าไป มันต้องรู้แน่ เราจะตัดกลางขบวน เพราะคนข้างหน้าคงนึกว่าพวกข้างหลังเร่งขึ้นมาจะแซง คนข้างหลังก็คิดว่าพวกข้างหน้าล่าลงมา ยิ่งจวนจะถึงที่หมาย มันกำลังยุ่งๆ คงไม่สังเกต คนทั้งสองก้มๆเงยๆ จูงพาหนะประจำตัว ลัดแยกลงอีกด้านหนึ่ง ก่อนที่จะลอยลิ่วไปด้วยความแน่ใจ ในแผนการที่วางไว้ แนวสันทรายชายทะเลนั้น สลับด้วยชะง่อนหินเป็นตอนๆ ทำให้ขบวนยาวเหยียดต้องคดเคี้ยวตามกันไป ในสภาพเรียงสองบ้าง เรียงสามบ้าง ฉะนั้นบางตอนจึงเสียรูปขบวนไปบ้าง ด้วยเหตุนี้จึงไม่มีใครสังเกต เมื่อขบวนจากด้านหน้าชักเลียบแง่หินล่าลงมาสมทบแทรกขบวนหลัง ในความมืดและเครื่องแต่งกายสีมน รวมทั้งกำชับกำชาไม่ให้ออกเสียง ทำให้ต่างคนต่างมุ่งตรงไปโดยไม่ปริปากแก่กัน ยิ่งใกล้เข้าไป ภาพของเรืออันดำทะมึนก็ปรากฏชัดขึ้นมา ผู้ควบคุมกองคาราวาน ตลบพาหนะย้อนกลับมา มีคำสั่งค่อยๆว่า หลบเงียบอยู่ก่อน จนกว่าจะได้รับคำสั่งใหม่ อูฐทุกตัวถูกบังคับให้คูเข่าหมอบลง นอกจากเสียงลมหายใจของสัตว์พาหนะ กับเสียงกระซิบในบางครั้งแล้ว ทุกอย่างก็สงบเงียบ แสงไฟจากสันทรายสูง สว่างวาบเปิดปิดเป็นระยะ อับดุลลาจับตามองแล้วก็เอนตัวไปกระซิบกับเพื่อนคู่ใจว่า มันใช้สัญญาณไฟคงไม่กล้าใช้วิทยุ เพราะไม่งั้นทางท่าเรือจะจับคลื่นได้ พักใหญ่จึงมีสัญญาณไฟทางเรือตอบมา คราวนี้เรารู้แน่ละว่า พวกนี้กับทางบนเรือรู้กัน จากนั้นในความมืด เสียงปั้นจันก็ดังเอียดอาร์ตขึ้น คนในขบวนส่วนหนึ่งได้รับคำสั่งให้ไปขนย้ายหีบห่อที่ถูกยกลงมากองไว้ อีกส่วนหนึ่งเรียงรายได้ความอารักขาอย่างเคร่งครัด หีบยาวหนัก หากบรรจุมาในสภาพพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายได้สะดวก ปืน อับดุลลากระซิบเอชา บรรจุเตรียมพร้อมที่จะเคลื่อนย้ายได้ง่ายเสียด้วย อูฐใช้งานหลายตัวที่ถูกจูงเข้าขบวนมา บรรจุหีบเหล่านั้นเต็มกำลัง เสียงร้องกำชับเร่งให้ขนย้าย แข่งกับเสียงปั้นจันที่ทำงานไม่หยุดยั้ง อย่างแข่งกับเวลาอย่างนั้น ขากลับเราเห็นจะหลบออกจากขบวนยากสักหน่อยละคาน มันต้องคุมแจแน่ เอาไว้คิดทีหลังเอชา ทำยังไงเราจะได้ปืนไปดูสักกระบอก อย่างน้อยจะได้บอกว่ามันขนมาจากไหน ทำลังตกสิคาน กะให้กระทบกับหิน มันจะได้แตก แล้วเราซุกทรายไว้แถวนี้ก่อน วันหลังค่อยมาเอา หรือถ้ามันให้ขนติดตัวไป ตอนเราหลบจากขบวน จะได้เอาติดไปด้วย ดีมากเอชา เอาละ ลังต่อไปนี้แหละ ท่ามกลางความชุลมุนทำงานอย่างไม่หยุดยั้ง ร่างของคนสองคนที่ช่วยกันยกลังอาวุธ อันแสนหนัก ได้ส่วนเซ ราวกับจะเหยียบหินพลาด ครั้นแล้วก็มีเสียงของหนักแตกได้ยินชัด ไอ้ คำด่าปนสบถอย่างหยาบคาย ดังมาจากผู้ควบคุม ซึ่งกระโดดลงมาดูโดยเร็ว ไอ้หมา ภาพของลังไม้ที่แตกอ้า อาวุธกระจายออก ทำให้ผู้ควบคุม เหวี่ยงพานท้ายปืน ใส่คนทั้งสองที่ยืนเซ่ออย่างตกใจ จนฟุบกระเด็นไปคนละทาง เก็บให้หมด ไอ้ลูกไม่มีพ่อ ผู้รับคำสั่ง คลานตะกุยตะกายเข้ามาอย่างกลัวเกรง พลางรวบรวมปืนเข้าหีบโดยเร็ว หากในความมืดและเงาของชะง่อนหินที่บังอยู่ ประกอบกับผู้ควบคุมที่ต้องกวาดตาไปยังผู้อื่นบ้าง ทำให้ไม่ทันเห็นว่า ปืนกระบอกหนึ่งถูกยัดไว้ใต้กองหินอย่างรวดเร็ว แล้วผู้ที่ทำงานอยู่ก็ใช้หัวเข่าเหยียบทรายให้กลบอย่างแนบเนียน ไปหาเชือกมามัด อับดุลลาโซซัดโซเซนำหน้า มือกุมไหล่ซ้าย ในขณะที่เอชาตั้งท่าจะตามมา ไอ้หมา ไปคนเดียวสิวะ ผู้ที่เดินตามหลังชะงัก ทว่าทันที อับดุลลาก็เซล้มลง พลางคลางราวกับเจ็บปวดอย่างหนัก ไอ้ ไปพยุงเพื่อนแกเร็วๆเข้า หลบไปทางโน้น คนอื่นเขาจะได้ทำงาน เอชาเข้าพยุงผู้เป็นนายซึ่งกระซิบเบาๆว่า ทำเป็นเจ็บไว้เอชา ตอนขากลับมันจะได้ให้เราอยู่ท้ายขบวน ไม่อย่างนั้นเราจะหลบออกจากขบวนได้ยาก บุคคลทั้งสองพยุงกันล้มลุกคลุกคลานไปยังพาหนะที่เอชาจงใจผูกแยกไว้ห่างจากคนอื่น หากทว่าทันทีที่คนทั้งสองซุกตัวเองแอบก้อนหิน อับดุลลาก็ดูเหมือนจะกระตุกไปทั้งร่าง เอชา นั่น ฝ่ายนั้นหันไปทางสันทรายสูง ที่มียามเฝ้าเป็นระยะ หากมิได้เห็นสิ่งใดผิดปกติ ดูไหมเอชา ต่อเมื่อเพ่งอย่างพินิจ จึงได้เห็นเงาโลหะ วับวาวขึ้น แล้วยามคนหนึ่งก็มีอันเป็นลับไปจากสายตา พวกใหม่กำลังเข้าโจมตีเอชา สุดสิ้นประโยค เงาของโลหะก็ปรากฏขึ้นอีกหลายจุด คราวนี้เสียงปืนดังก้องขึ้นแทนที่ ยามคนใดคนหนึ่งคงยิงปืนบอกพวกมันแล้วเอชา เราจะทำยังไงดีคาน หลบอยู่แถวนี้จนกว่าจะได้โอกาส พวกไหนกันอีกล่ะ เสียงปืนทำให้พวกข้างล่างไหวตัวก่อนที่จะมีการตะโกนสั่งการต่อสู้ดังลั่น ทว่าที่ราบตอนนั้นอยู่ในวงอับที่เสียเปรียบ เพราะมีทั้งชะง่อนหิน สันทราย ล้อมอยู่โดยรอบ ผู้ที่เข้าโจมตีจะเป็นใครก็ตาม สามารถที่จะซ่อนตัวยิงกลาดลงมาอย่างสบาย พวกข้างล่างคงไม่ทันคิดว่าจะถูกโจมตี แต่พวกนั้นมาจากทางไหนคาน ทำไมยามของมันจึงไม่เห็นเลย อับดุลลามิได้ตอบ แต่หัวคิดแล่นไปถึงคำว่า กองทัพปีศาจโดยเร็ว ผู้คนเบื้องล่างชุลมุนสับสน หลบเข้าตามซอกหินและหน้าผา โดยเฉพาะความเสียเปรียบ อยู่ที่ว่าไม่สามารถมองเห็นศัตรูได้สักน้อยนิด คุมขบวนของไว้แล้วถอย คำสั่งนี้ทำให้ผู้ที่อยู่เบื้องล่าง พยายามจูงพาหนะที่บรรทุกไว้เรียบร้อยแล้ว หลบเข้าในแนวที่อับกระสุนปืนให้มากที่สุดที่จะมากได้ เราถอยมั่งได้แล้วเอชา คนทั้งสองจูงพาหนะประจำตัวคลานแยกไปทางช่องเขาอีกทางหนึ่ง ท่ามกลางกระสุนปืนที่ฉิวเฉียดไม่ขาดสาย ระวังเอชา เราจะหลบเข้าซอกหินย้อย กลับไปทางหลังสันทราย พวกข้างบนคงสนใจอาวุธที่จะถูกขนหนีมากกว่าเรา หลายครั้งที่เสียงอาวุธ กระทบแง่หินเหนือศีรษะบ้าง และฝุ่นทรายข้างตัวกระจายฟุ้งบ้าง ทว่าทั้งนายทั้งองครักษ์คนสนิท ก็ยังลัดเลาะตรงไปยังจุดหมายที่ต้องการจนได้ ระวังอีกช่วงเดียว ตอนที่เราจะรอดแนวพวกนั้นออกไป เราต้องรอให้พวกมันตามคาราวานบรรทุกอาวุธไปก่อน เวลาแห่งการรอคอยดูจะนานแสนนานกว่าเสียงปืนจะไล่ห่างออกไป เอาละเอชา โอกาสของเรามาแล้ว คนทั้งสองลัดเลาะผ่านเงามืดไปอย่างระมัดระวัง หากถึงกระนั้นก็ยังมีเสียงตะโกนดังมาจากข้างหลังว่า ไอ้ลูกหมาสองตัวนั่นจะไปไหน มาทางนี้ ไอ้ตัวที่คุมเราขาน รีบไปเอชา คราวนี้เสียงปืนยิงไล่หลังในระยะกระชั้นชิด มันอาจจะผิดสังเกตเราก็ได้คาน ถึงได้พยายามตามดู พูดพลาง เอชาก็รีบรุดตามผู้เป็นนายไปโดยเร็ว สุริยัน เสียงขานสะท้อนดังขึ้นข้างหน้า ทำให้คนทั้งสองชะงักไปอีกครั้งหนึ่ง สุริยัน คำขานรหัสดังขึ้นซ้ำ พร้อมกับเงาของกระบอกปืน เป็นประกายท่ามกลางแสงดาวพล่าพลาย หมอบเอชา อับดุลลากระชากร่างของผู้เป็นทั้งเพื่อนและองครักษ์ลง คลานซิกแซกไปทางขวา เสียงปืนที่ดังขึ้นกระหน่ำ ทั้งทางข้างหน้าและข้างหลัง หยุด สำเนียงใสชัดเจน ดังขึ้นในความมืดอย่างประหลาด ปล่อยสองคนนั้นไป เสียงปืนจากแถวเบื้องหน้าหยุดลงทันควัน ไปเอชา อับดุลลาเผ่นขึ้นพาหนะ โดยมีเอชาตามหลัง พลางกระตุ้นให้รุดผ่านแนวสันทราย โดยไม่ต้องกลัวอะไรอีก เพราะมีเสียงใส ตะโกนตามมาเบื้องหลังว่า รหัสถอยจันทรา ดังนั้นตลอดระยะทางที่ถูกขานจากมุมมืดและแง่หินว่าสุริยัน อับดุลลาจึงตะโกนตอบได้เต็มปากว่า จันทรา ตราบกระทั่งเสียงปืนห่างหายอยู่ในระยะไกล และดูเหมือนการต่อสู้จะเคลื่อนย้ายจากที่เดิมรุดไล่กันไปในทะเลทรายอันเวิ้งว้างนั้น ชายหนุ่มผ่อนบังเหียนพาหนะลง พร้อมกับรู้สึกว่าหัวไหล่ด้านซ้ายปวดหนึบ เอชาเป็นยังไงบ้าง ไม่เป็นไรคานไปได้ คำตอบแม้จะหนักแน่น แต่ก็มีแววเจ็บปวดแฝงอยู่ โดนพานท้ายปืนที่ไหน ดูเหมือนหน้าผากจะแตกคาน โดนกระสุนบ้างหรือเปล่า เฉียดเฉียดเท่านั้นคาน เราค่อยๆไปได้แล้ว เลือดออกมากหรือเปล่าเอชา หยุดแล้วคาน อับดุลลาปล่อยให้พาหนะประจำตัวเหยาะย่างไปช้าๆ พลางถอนใจยาว งานของเราเห็นจะเพิ่มขึ้นอีกมากเอชา รุไบยาจะหมดความสงบสุขอีกสืบไป ใครพวกหนึ่งได้พยายามสะสมอาวุธ และอีกพวกหนึ่งก็รู้แกวเสียก่อน ครู่นี้มีเสียงผู้หญิง คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเคยได้ยิน ชายหนุ่มตอบพลาง พยายามทวนความจำอย่างรวดเร็ว ฝ่ายเข้าจู่โจมมีผู้หญิงร่วมอยู่ด้วยแน่ รหัสสุริยันจันทรา อะไรอย่างหนึ่งแวบผ่านเข้ามาโดยด่วน คราวนี้อับดุลลาเกือบจะแน่ใจทีเดียวว่าเสียงที่ได้ยินนั้นเป็นของผู้ใด หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ